พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อ กันอีกเนาะครับกับ มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งดินที่ทาง วัดบ้านหางเหยได้ดำเนิน การดำเนินงาน มาได้ นี่ดินทั้งหมดนี่ที่ ญาติโยม ร่วมกันทำบุญมาก็160รถเห็นว่าหลวงพ่อเพิ่น ว่า แต่ว่าก็จะทำไปเรื่อยๆเนาะครับมันบ่ทันได้สมบูรณ์ ซึ่งการพัฒนามันก็บ่ทันได้สิ้นสุดแค่นี้ หลวงพ่อเพิ่นก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆเพิ่นสิ เทเรื่อยๆเพราะว่าทั้งหมดนี่มันก็161รถ แต่ว่าก็ขาดอีก หลาย แต่ว่าเฮ็ดจั่งใดก็ทำเพิ่นก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆเฮ็ดไป กะว่าเมื่อยก็เซา แบบว่าเฮ็ดแบบ ง่ายๆจั่งซี้ อันนี้ก็คือนี่บริเวณที่ได้ขุดสระ ขุดสระบ้านหรือว่าหนองสิม ขึ้นมาใส่ อันนี้เป็นใหม่ๆนะครับนี่ นี่เป็นใหม่ๆ เงินญาติโยมที่ร่วมทำบุญมาก็ นี่ล่ะก็ที่เห็นนี่พี่น้อง เพิ่นก็สิเอาเพิ่นก็สิเทอีกอยู่ แต่ว่า ก็เฮ็ดก็เบิ่งกำลังเบิ่ง กำลังศรัทธา เบิ่งแรงทรัพย์ ต่อไปก็เบิ่งเด้อพี่น้อง ก็สิบ่เว้าละก็สิบ่เว้าหลาย เพื่อว่าสิมาเฮ็ดถ่าย ให้ผู้ที่เพิ่น ร่วม ทำบุญหรือว่าบริจาคทรัพย์มา ผู้ละเล็กผู้ละน้อยผู้ละร้อยผู้ละพัน ผู้ลางคนเนาะก็ ผู้บางคนก็บ่ทันเฮ็ดก็บ่เป็นหยัง ก็ การทำบุญมันก็ทำเรื่อยๆสะสมไปเรื่อยๆ เพราะว่ามันเป็นต้นทุนของเฮามันเป็น เสบียงของเฮา ในวันหน้า เพราะว่า ในเมื่อคนเฮา แตก ตายหรือว่าดับขันธ์ไปแล้วแตกตายทำลายขันธ์เจ้าของไปแล้ว บ่มีอีหยังคือสิติดตามที่เฮาไปได้ก็ย้อนนี่ล่ะ บุญทานการสร้างบุญกุศลต่างๆนี่ล่ะ ที่สิเป็นเสบียงเนาะเพราะว่า ปรโลกข้างหน้านั้นสิบ่มีให้เฮาทำสิบ่มีวัดบ้านหางเหย สิบ่มีวัดใดทั้งสิ้น เพิ่นว่าเฮากินเฮาก็อิ่มนั่นล่ะ เบิ่งเด้อบาดพี่น้อง ผมสิก็สิถ่ายไปซะก่อน เนาะบริเวณ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหนองสิม ที่เพิ่นขุดออกมา ดินอยู่หนองสิมเนาะที่เพิ่นขุดมา ที่เพิ่นขุดมาใส่ สิพาไปเบิ่ง หนองสิม นี่แหละที่เพิ่นขุดมาพี่น้องเพิ่นก็เอาดินจากหนองสิมนี่แหละ ซึ่งขณะนี้ เพิ่นก็สิดำเนินงานไปอีกอยู่คือหลังข้างหลังนะ ว่า ข้างหลัง สิดำเนินงานไปอีก ไปเบิ่งหนองสิม ว่าเฮ็ดออกแล้ว นี่ มันก็ถือว่าได้แต่ง สมบัติของบ้านของเมืองไว้พร้อม คือหนองสิมเนาะนี่ เนาะที่เพิ่นเอาดินออกจากนี่ไป เอาดินออกจากนี้ไป นี่คือหนองสิม สมบัติ วัดบ้านหางเหยเนาะนี่ เอาไปนี่ไป บริเวณ นี่คือบริเวณ รอบ บริเวณโดยรอบ ของวัดก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้อง เดี๋ยว สิพาไปเบิ่งอีกจักเที่ยว กลับไปเบิ่งอีกจักหน่อย นี่คือบรรยากาศยามมื้อแลง บรรยากาศยามมื้อแลง แดดรุ่มๆตก นี่ บางเทื่อกล้องมันบ่นิ่งก็ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ได้เอาเคียงตั้งมาใส่มือถ่ายสดๆเนาะนี่ บางเทื่อภาพมันบ่นิ่งก็ขอโทษ เนาะ นี่ล่ะเทเบ็ดเสร็จเอาดินเขาเบ็ดเสร็จ ก็161รถ แค่นี้เนาะ แต่ว่าก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆ ญาติโยมผู้ใดมี ศรัทธาก็ ติดต่อทาง เพจ วัดป่าหางเหยเด้อทาง วัดได้มีเพจประจำวัด ประจำวัดป่าหางเหยก็ติดต่อทางนั้นก็ได้หรือว่า เบอร์โทร ของ พระเดชหลวงคุณหลวงพ่อก็อยู่หั่นล่ะ สอบถาม เอามื้อนี้ก็ มาถ่าย ทำ เอาดินเขาเนาะเกี่ยวเอาดินเขาแล้ว161รถ ก็ได้หลายเติบ ก็ถือว่าได้พัฒนา ขึ้นมาในระยะหนึ่งหรือว่าระดับหนึ่ง แต่ว่าก็สิพัฒนา ไปจนว่าให้มันเข้าที่เข้าทางพระพนาพระเดชพระคุณหลวงพ่อเพิ่นว่า ก็ยังขอแรงศรัทธาญาติโยม คนละเล็กคนละน้อย พอได้มาเพิ่มเติมเสริมแต่งในส่วนที่มันขาดหายไปในส่วนที่มัน ต้องเฮ็ดต้องทำอีก เนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นเวลาพอสมควร กับผมแอดมิน วัดป่าหางเหยขอหยุดทำการถ่ายทำไว้พอส่ำนี้นะครับเนาะ